สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู่คนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของเซียนหยวน วันพุธที่สาม กันยายนสองห้าหกแปด เบิ่งผลลาวพัฒนา พี่น้อง เมื่อวันจันทร์ เลขบนออกศูนย์แปดแปด เลขล่างออก สี่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ เลขเป่าเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลนี่หลุดมาทุกอาจารย์ได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าสี่ศูนย์นี่เขาหลายอาจารย์พี่น้อง ขั้นเลขเป่าเลขเบิ้ลนี่ห่วย ส่วนมากเนาะพี่น้องหลุดหมด เดี๋ยวกันได้พี่น้องหาหลักฐานก่อน ของเซียนหยวนนั่นเลขวิ่งเข้าแปดได้พี่น้องเด้อเลขวิ่งเข้าแปด จับคู่ว่าเขา นี่ มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งพร้อมพี่น้อง เลขวิ่งเข้าแปดจับคู่ไม่เข้า เพราะว่าเลขมันเบิ่น ขั้นบ่เบิ่นก็ แปดสองแปดสามแปดหกก็ยังกี่เข่าเด้เนาะพี่น้องแปดห้าบ่นั่น จังไดยังมาออก แปดแปด เอาไหมพี่น้องแก้มือไหม จับคู่ไม่เข้า เอาไหมพี่น้อง
ไปออกไปรอเลยเดี๋ยวรถเขามารับ เอ๊ะทำมาเรื่อง เอา มันเบียบก็ได้
วันพุธที่สาม
มาเอามาเอา
ลาว เซียนหยวน วิ่งบนล่าง ศูนย์กับแปด คือเก่าพี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นบ่เคยเน้น พี่น้องเรียกเอามักตัวใดชอบตัวใดบนล่างก็ได้ เพราะว่าเพิ่นบ่เคยเน้น ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สามแปด สี่แปด สี่แปด สามเก้า สี่เก้า หกสอง หกสี่ หกแปด เลขสิบคู่พี่น้องสิบคู่บนล่างไปกลับ สิบคู่บนล่างไปกลับบ่หลายดอกพี่น้อง สี่สิบตัว เครื่องกระตา บนล่างไปกลับเป็นสี่สิบตัว ส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง เน้นศูนย์สาม ศูนย์แปด สามแปด หกสอง หกแปด เน้นหาคู่เด้อพี่น้องเด้อ เน้นหาคู่ เลขสิบคู่เน้นหาคู่ ใส่กระตาหมากไปรถพี่น้อง พ่อพ่อแม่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 เฮาก็เลย เลขสิบคู่บนล่างไปกลับมันจะเป็น สี่สิบคู่ วันพุธที่สามกันยาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูดแปดศูนย์กับแปดบ่มีตัวเน้น จับคู่ ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์แปด สามแปดสี่แปดสามเก้าสี่เก้า หกสองหกสี่หกแปด เด่นที่ศูนย์สามศูนย์แปดสามแปดหกสอง หกแปดสิบคู่เน้นห้าคู่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกะจัดตะขัดกระพานนี่ลายมือของเพิ่นเห็นบ่ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้อง เอาขอบคุณเซียนยนต์หลายๆครับผมเอาโชคหมานกันสุผู้สุคนพี่น้องเอา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม